ขอเชิญร่วมทำบุญเททองหล่อองค์หลวงพ่อแจ้ง เททองหล่อพญายักษ์วัดแจ้งจำลอง ความสูง 2 เมตร 40 เซนติเมตร และร่วมบุญบูชาเหรียญยักษ์วัดแจ้ง รุ่นมหาโภคทรัพย์ จัดสร้างเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ 250 ปี วัดอรุณราชวราราม คณะสงฆ์วัดอรุณราชวราราม โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมรัตนดิลก กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 9 เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ผู้ใจบุญ ร่วมบุญใหญ่เททองหล่อองค์หลวงพ่อแจ้ง และเททองหล่อองค์พญายักษ์วัดแจ้ง ขนาดความสูง 2 เมตร 40 เซนติเมตร ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ 250 ปี ประวัติศาสตร์วัดอรุณราชวราราม องค์หลวงพ่ออรุณหรือหลวงพ่อแจ้งนั้น ท่านเป็นพระพุทธรูปโบราณที่ได้อัญเชิญมาจากเมืองเวียงจันทร์เมื่อปีมะเมีย พุทธศักราช 2401 ครั้งแรกเมื่ออัญเชิญท่านมาจากเวียงจันทร์ได้นำไปประดิษฐานอยู่ในพระบรมมหาราชวัง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ทรงโปรดให้อัญเชิญมาประดิษฐานในพระวิหารของวัดอรุณราชวรารามแห่งนี้ หลวงพ่ออรุณหรือพระแจ้ง แห่งพระวิหารวัดอรุณราชวรารามองค์นี้ ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพบูชาของหมู่คณะสงฆ์วัดอรุณราชวราราม และชาวบ้านย่านวัดอรุณ ตั้งแต่ครั้งอดีตกาล ยามเมื่อชาวบ้านมีความทุกข์ร้อนกังวลใจจากเรื่องใดๆ ก็มักจะพากันมาบนบานขอพร จากองค์หลวงพ่อแจ้ง ก็จะสมหวังตามที่ได้ขอพรจากองค์หลวงพ่อทุกสิ่งทุกประการตลอดมา พญายักษ์วัดแจ้งมหาเทพารักษ์สำคัญของวัดอรุณราชวราราม หรือที่ชาวบ้านทั่วไปรู้จักกันในนามยักษ์วัดแจ้ง เป็นพญายักษ์โบราณอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีตำนานเล่าขานถึงเรื่องราวปาฏิหาริย์และความศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับพญายักษ์โบราณคู่นี้มากมายหลายเรื่องเล่า ตั้งแต่ครั้งอดีตกาลเมื่อคราวเริ่มสร้างจวบจนมาถึงในยุคปัจจุบัน เป็นรูปปั้นพญายักษ์โบราณคู่แรกของเมืองไทยที่มีอายุการสร้างยาวนานมาแล้วกว่า 200 ปี ยักษ์วัดแจ้ง พญายักษ์คู่โบราณแห่งวัดอรุณ ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาคู่นี้ เป็นพญาแห่งยักษ์ทั้งปวง เป็นพญายักษ์ที่มีประวัติความเป็นมาที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย เป็นพญาแห่งยักษ์ที่มีผู้เคารพศรัทธามาตั้งแต่ครั้งโบราณจนถึงในยุคปัจจุบัน มีความเชื่อกันว่า หากผู้ใดได้มาสักการะบูชายักษ์วัดแจ้งพญาแห่งยักษ์คู่นี้แล้ว จะมีความสุข สมหวังในชีวิตคู่ มีโชคลาภ มีความสำเร็จในหน้าที่การงาน ชีวิตจะพบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป การที่คณะสงฆ์วัดอรุณราชวราราม โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมรัตนดิลก กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 9 เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม มีความตั้งใจจะทำพิธีมหามงคล ครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ 250 ปี ของประวัติศาสตร์วัดอรุณราชวราราม โดยจะทำพิธีเททองหล่อ องค์หลวงพ่ออรุณ หรือหลวงพ่อแจ้ง ขนาดหน้าตักกว้าง 50 เซนติเมตรเท่าองค์จริง และทำพิธีเททองหล่อองค์พญายักษ์วัดแจ้งจำลอง ขนาดความสูง 2 เมตร 40 เซนติเมตร พร้อมจัดสร้างวัตถุมงคล รูปหล่อพญายักษ์วัดแจ้ง ขนาดบูชา และเหรียญยักษ์วัดแจ้ง รุ่นมหาโภคทรัพย์ อีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นการจัดสร้างรูปหล่อพญายักษ์วัดแจ้งจำลอง และรูปหล่อพญายักษ์วัดแจ้งขนาดบูชา พร้อมสร้างเหรียญยักษ์วัดแจ้ง รุ่นมหาโภคทรัพย์ เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์วัดอรุณราชวราราม ในรอบ 250 ปี ในนามของคณะสงฆ์วัดอรุณราชวราราม จึงถือเป็นมหามงคลยิ่งแก่พุทธศาสนิกชน ผู้ใจบุญที่จะได้มีโอกาสร่วมทำบุญ ที่ถือเป็นมหาบุญใหญ่ ร่วมเป็นเจ้าภาพแผ่นทองในพิธีเททองหล่อ องค์หลวงพ่อแจ้ง และเททองหล่อองค์พญายักษ์วัดแจ้งจำลอง ขนาดความสูง 2 เมตร 40 เซนติเมตร ครั้งประวัติศาสตร์ของวัดอรุณราชวราราม ซึ่งอานิสงส์แห่งบุญในการร่วมทำบุญเททองหล่อพระนั้น ถือเป็นมหาบุญ มหากุศลอันยิ่งใหญ่ ถือเป็นมหาสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง การจัดสร้างวัตถุมงคลเหรียญยักษ์วัดแจ้ง และรูปหล่อพญายักษ์วัดแจ้งขนาดบูชา รุ่นมหาโภคทรัพย์ เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ในรอบ 250 ปี ในนามวัดอรุณราชวรารามในครั้งนี้นั้น ก็เพื่อมอบเป็นของขวัญ อันเป็นมงคลแก่ท่านพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญที่ได้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพในการบูรณะปฏิสังขรณ์เส้นทางถนนโบราณ และปรับปรุงระบบสาธารณูปโภค ภายในวัดอรุณราชวราราม หมดทั้งพระอาราม ซึ่งการบูรณะปฏิสังขรณ์เส้นทางถนนโบราณและปรับปรุงระบบสาธารณูปโภค ภายในวัดอรุณราชวรารามครั้งนี้ ต้องใช้งบประมาณในการบูรณะปฏิสังขรณ์ไม่ต่ำกว่า 15 ล้านบาท เป็นการร่วมสร้างมหาบุญบารมีใหญ่ มีอานิสงส์แห่งบุญของการสร้างถนน จะส่งผลให้ผู้ร่วมบุญมีลู่ทางในการทำมาหากินที่สดใส มีช่องทางทำกินที่ดีไม่ติดขัด เดินทางไปไหนทางใดก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย พบแต่สิ่งที่ดีงาม เป็นมหามงคลแก่ชีวิตและครอบครัวตลอดไป โดยท่านพุทธศาสนิกชนผู้ศรัทธาสามารถเดินทางมาร่วมบุญเป็นเจ้าภาพเขียนแผ่นทองเพื่อร่วมทำบุญใหญ่ในครั้งนี้และร่วมบุญบูชาสั่งจองวัตถุมงคลเหรียญยักษ์วัดแจ้งและรูปหล่อพญายักษ์วัดแจ้งขนาดบูชารุ่นมหาโภคทรัพย์ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ 250 ปีของการจัดสร้างพญายักษ์วัดแจ้งในนามวัดอรุณราชวรารามเพื่อเป็นสิ่งมหามงคลเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวได้ด้วยตัวเองณศูนย์อำนวยการที่ทางวัดได้จัดสถานที่ไว้ที่บริเวณหน้าโบสถ์น้อยวัดอรุณราชวรารามตลอดปี 2564 โดยจะจัดพิธีเททองหล่อองค์หลวงพ่อแจ้งและเททองหล่อองค์พญายักษ์วัดแจ้งจำลองขนาดความสูง 2 เมตร 40 เซนติเมตรพร้อมจัดให้มีพิธีมหาพุทธามหาเทวาภิเษกเหรียญยักษ์วัดแจ้งและรูปหล่อพญายักษ์วัดแจ้งขนาดบูชารุ่นมหาโภคทรัพย์อย่างยิ่งใหญ่ถูกต้องตามประเพณีโบราณทุกประการณบริเวณลานหน้าพญายักษ์วัดแจ้งในวันอาทิตย์ที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2564 ซึ่งหมายกำหนดการที่แน่นอนจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ท่านพุทธศาสนิกชนผู้ศรัทธาสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดในการร่วมมหาบุญใหญ่ในครั้งนี้ได้ที่พระครูปลัดดิลกวัฒน์ ชุมพร นิติสาโร เบอร์ 089-487-7391 พระครูวินัยธร จีรเดช จิรเตโช เบอร์ 094-156-5515 พระมหาสิโรฒม์ พุทธรกขิโต เบอร์ 081-420-4546 พระมหาสุวิทย์ ประวิชกิติ เบอร์ 098-151-6813 และที่สำนักงานกลางวัดอรุณราชวราราม เบอร์ 02-891-2185 หรือสะดวกโอนเงินเพื่อร่วมบุญเป็นเจ้าภาพแผ่นทองและร่วมสั่งจองวัตถุมงคลได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน บัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชีกองทุนภูมิทัศน์วัดอรุณราชวรารามเพื่อการบูรณะพื้นถนนในพระอารามเลขที่บัญชี 115-2-50515-0